ทุกคนไปดูรุ้งกินน้ำตอนกลางคืนกัน ที่นี่ประเทศจีนนะคะ เราอยู่กันที่เขา Xiling นะคะ ใครอยากเห็นรุ้งกินน้ำตอนกลางคืน ต้องมาดูเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าจะห้าทุ่มแล้วนะคะ อากาศตอนนี้ประมาณลบหนึ่งองศาแล้วทุกคนดูครูเคสไปโดนละอองน้ำข้างหลังมาตัวจนตัวแบบเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ ใครอยากดูรุ้งกินน้ำตอนกลางคืน แล้วก็ดูเขาพ่นหิมะ ตามมาเลย รุ้งกินน้ำสี่ชั้นนะทุกคน มันอะไรจะขนาดนั้น ที่นี่คือ Xiling ประเทศจีนนะคะ ที่สุดอ่ะเขากำลังทำหิมะเทียมนะคะทุกคน เขาพ่นหิมะเทียมช่วยนะคะ อากาศตอนนี้ประมาณลบสององศาสามารถทำหิมะเทียมได้นะคะทุกคน แล้วเขาพ่นน้ำขึ้นไปนะคะ เหมือนเหมือนไอน้ำขึ้นไปอ่ะ เนี่ยแล้วเกิดรุ้งกินน้ำสี่ชั้นน่ะ ทุกคนดูเขาทำอลังการขนาดไหนเขาพ่นทั่วภูเขาเลยนะคะ ที่นี่คือประเทศจีนนะคะเขาทำได้ทุกอย่าง อย่างที่ครูเคสบอกเลย อย่าบอกว่าเอ้ยประเทศจีนทำไมหลอกหรือเปล่ามาพ่นหิมะเทียม คือทุกประเทศที่ทำสกีรีสอร์ทนะคะ จะต้องมีเครื่องช่วยทำหิมะอยู่แล้วนะคะ เวลาที่หิมะตกไม่เพียงพอนะคะ บางทีหิมะตกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หยุดไปอย่างนี้นะคะ วันที่หิมะน้อยหรือเวลาที่มีคนเหยียบย่ำหิมะจนเป็นน้ำแข็งพื้นก็จะลื่นนะคะ เขาจะต้องพ่นหิมะช่วยทำให้เราเดินได้สะดวก แต่ตอนนี้เรามาโฟกัสที่รุ้งกินน้ำกันดีกว่า เฮ้ย เราสามารถทำรุ้งกินน้ำได้แล้วอะมันที่สุดอะนะคะครูเคสก็ยืนอยู่ตรงที่หิมะพ่นมาเปียกหมดเลยทุกคน <laughs> อ่ะไปดูบนภูเขากันบนภูเขาเขาก็จัดเต็มพ่นแบบอลังการนะคะครูเคสก็เคยเห็นนะคะ ที่ประเทศอื่นไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่นนะคะเขาก็มีพ่นหิมะช่วยนะคะ แต่เพิ่งจะเห็นที่จีนนี่คืออลังการพ่นทั้งภูเขาอะคือที่สุดอะเขาทำได้ทุกอย่างนะคะ เราต้องชื่นชมในความเก่งของเขานะคะ ทุกคนในความที่ ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้อะพูดได้แค่นี้อะที่สุดอะ